ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ อภัพพฐานะสำหรับผู้ที่ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย ฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้หกประการเหล่านี้มีอยู่ หกประการเหล่าไหนเล่า หกประการคือ ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจอยู่อย่างไม่มีความเคารพยำเกรงในพระศาสดา ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจอยู่อย่างไม่มีความเคารพยำเกรงในพระธรรม ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจอยู่อย่างไม่มีความเคารพยำเกรงในพระสงฆ์ ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจอยู่อย่างไม่มีความเคารพยำเกรงในสิกขา ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจมาสู่อนาคมนียวัตถุ วัตถุที่ไม่ควรเข้าหา ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจยังภพที่แปดให้เกิดขึ้น ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล ฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้หกประการ